อาการข้างเคียงจากยาและคำแนะนำในการปฏิบัติตัวสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัดสูตร Carboplatin Etoposide ยาเคมีบำบัดสูตร Carboplatin Etoposide ประกอบด้วยยา 2 ตัว ได้แก่ Carboplatin และ Etoposide อาการข้างเคียงจากยาและคำแนะนำในการปฏิบัติตัว 1. คลื่นไส้อาเจียน ป้องกันได้โดยรับประทานยาป้องกันการอาเจียนที่แพทย์ให้ รับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มครั้งละน้อยๆ และรับประทานน้ำมากๆ เพื่อชดเชยการเสียน้ำ 2. ท้องเสีย แนะนำให้รับประทานอาหารอ่อนที่ย่อยง่าย เช่น โจ๊ก ข้าวต้ม กล้วย โยเกิร์ต ก๋วยเตี๋ยว รับประทานครั้งละน้อยๆ แต่บ่อยครั้ง เลี่ยงอาหารรสเผ็ด มัน หวาน และผลิตภัณฑ์จากนม และรับประทานน้ำมากๆ เพื่อชดเชยการเสียน้ำ 3. ท้องผูก แก้ไขโดยออกกำลังกาย ดื่มน้ำ 8 แก้วต่อวัน รับประทานอาหารที่มีกากใยสูง เช่น ผัก ผลไม้ โดยไม่รับประทานผักดิบ ผักควรผ่านความร้อน ต้ม นึ่ง ก่อนรับประทาน ผลไม้ควรล้างให้สะอาดและปอกเปลือกก่อนรับประทาน 4. เหนื่อยง่าย หากมีอาการเหนื่อย อ่อนเพลีย แนะนำให้เลี่ยงการขับรถหรือใช้เครื่องจักร 5. เจ็บปาก มีแผลในปากและคอ สามารถป้องกันได้โดยกลั้วทำความสะอาดปากด้วยน้ำเกลือ เลี่ยงการใช้น้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ ใช้แปรงสีฟันขนอ่อนป้องกันการเสียดสี เลี่ยงการรับประทานอาหารเปรี้ยว เผ็ด รวมทั้งอาหารที่มีลักษณะแข็ง 6. ผมร่วง ให้ใช้แชมพูสระผมที่อ่อนโยน ไม่สระผมบ่อยจนเกินไป ใช้แปรงหวีผมขนอ่อนแปรงผมเบาๆ แนะนำให้ตัดผมสั้น สวมวิก หรือสวมหมวก เลี่ยงการย้อมสีผมหรือการดัดผม และหากขนตาและขนคิ้วร่วงร่วมด้วย แนะนำให้สวมหมวกและแว่นตาเพื่อป้องกันฝุ่นละออง 7. ยาเคมีบำบัดทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายลดลง ซึ่งอาจทำให้เกิดการติดเชื้อได้ง่าย สามารถป้องกันการติดเชื้อได้โดยล้างทำความสะอาดมือบ่อยๆ เลี่ยงฝูงชนหรือผู้ที่มีอาการป่วย รับประทานอาหารสุกสะอาด และหากมีไข้ รับประทานยาพาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม 1 เม็ดทุก 4-6 ชั่วโมงเมื่อมีไข้ ร่วมกับการเช็ดตัว หากปฏิบัติตามวิธีดังกล่าวแล้วไข้ไม่ลดลง แนะนำให้ไปโรงพยาบาลทันที หรือมีอาการไข้สูงร่วมกับหนาวสั่น แนะนำให้ไปโรงพยาบาลทันที 8. ยาเคมีบำบัดทำให้เกล็ดเลือดลดลง ส่งผลต่อการหยุดของเลือด ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ 9. ความอยากอาหารลดลง สามารถแก้ไขได้โดย รับประทานอาหารในแต่ละมื้อให้น้อยลง แต่เพิ่มจำนวนเป็น 5-6 มื้อต่อวัน และรับประทานอาหารว่างได้ทุกครั้งเมื่อหิว หรือเน้นอาหารที่มีพลังงานและโปรตีนสูง เช่น อาหารที่มีเนื้อปลา เนื้อไก่ เนื้อหมู เนื้อวัว หรือรับประทานไข่ นอกจากนี้หากทานอาหารได้ลดลง อาจเสริมด้วยนมโปรตีนสูง 10. เวียนศีรษะขณะให้ยา แนะนำให้แจ้งแพทย์หรือพยาบาล กรณีที่ต้องแจ้งแพทย์หรือพยาบาลทันที มีสัญญาณการแพ้ยา เช่น อาการผื่นคัน แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก ขณะให้ยา มีสัญญาณการรั่วของยาเคมีบำบัดออกนอกเส้นเลือด เช่น มีอาการคัน แสบร้อน บวมแดง บริเวณเส้นที่ให้ยา มีสัญญาณการติดเชื้อ เช่น อาการไข้ หนาวสั่น หรือปัสสาวะแสบขัด มีสัญญาณเลือดออก เช่น มีจุดเลือดใต้ผิวหนัง ปัสสาวะหรืออุจจาระมีสีแดง ดำ หรือน้ำตาล มีสัญญาณความผิดปกติที่ตับ เช่น ตัวเหลือง ตาเหลือง อุจจาระสีซีด มีสัญญาณความผิดปกติที่ไต เช่น ปัสสาวะลดลง มีอาการปวดศีรษะหรือวิงเวียนขณะให้ยา กรณีที่ต้องแจ้งแพทย์ตามนัดครั้งต่อไป ชาปลายมือปลายเท้า การได้ยินผิดปกติ เหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย ผื่นคัน
อาการดังกล่าวสามารถเกิดขึ้นได้ในผู้ป่วยบางราย การปฏิบัติตามคำแนะนำและแจ้งแพทย์ทุกครั้งหากมีอาการผิดปกติ สามารถช่วยให้การรักษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและความปลอดภัย